ลื่นมากนะครับรอกตัวนี้ อย่างที่น้องเฟิร์นว่าไว้เลยว่าลื่นที่สุดเลยค่ะ เจอแคบนะ เนี่ยเราหมุนติ้วมาเลยครับ รอกควอนตั้มอลลอยนะฮะตัวนี้ ความลื่นเขาเพราะว่าเขามี spool ไอ้แกนกลางเนี่ยคันชักเนี่ยเขามี ball bearing ให้สองลูกเลยนะ forty-nine แล้วดูคันครับ forty-nine แต่นี่ก็เป็นสวายเล็กกันนะครับ อ่าจะดูยกเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ